ครับพี่น้อง
มา
มันเปลี่ยนรถใส่ครับรถใส่
<laughs> บั้งไฟบ่ขึ้นหลายนี่ <laughs> ปวดหัวเลยเรา
รถขนาด บางงี้เขามัน เดี๋ยวนี้มัน
มันเปลียงเงิน
ความตกกับเปลืองเงินหลาย
เรื่องขนาด
เดี๋ยว
เปลียงเงินหลาย
รถใส่ลงมานี่มาเล่นบังน้อยบัดนี้
มาเบิ่งบั้งน้อยมันก่อน
สิมา หาความรู้บังน้อยครับไปเล่นตรงนี้
คือตาหักดีแท้
บ่เปลืองเด้ หางก็ เอาไม้เปาะธรรมดาครับพี่น้องนี่ ไม้เปาะธรรมดา
โอ้งามงามงามพุ่นน่ะ หัวเราก็งาม
บังก็ เหล้าหนึ่ง พอเส้นหนึ่งก็สิประมาณ80 บาทแม่นบ่ครับเสีย
แม่นครับ
ทอนอยู่
ได้จักเส้นล่ะ
เส้นหนึ่ง 80 บาทได้
ได้หาบ้าง
โอ้
หาบัง
แม่น โอ้เสร็จแล้ว
ได้หาบัง ได้หาบัง กี่เกียร์โลไอ้กี่เกียร์ ลังหนึ่งเฮาก็สิได้ประมาณ
แปดบังครับ
7 ถึง 8 บังครับ
แปดบังเจ็ดแปดบังแล้วเรื่อง
นี่ ได้สบาย
เอาแผ่นนี้ไปของกู
งาม
แผ่น
แล้วกูตัดออกมากูตัด
ประหยัดประหยัด
นี่นะ
บางน้อยๆจังซี่อยากไปเล่นเงินแพงๆก็ได้ครับ
แข่งดีอยู่นี่เดี๋ยวนี้
สนามก็มีให้อยู่
บ่ได้
มันขนาดปอนแล้วมัน 1 2 3 4 5 6
บ่ได้เสียค่าสมัครแพงจ้อยเห็นบ่
รวมกูมึงตัดจริงๆไง
แล้วกูตัดออกแล้วมันถูกเขียนแล้วนะ เอาไป
ค่า
ขนาด
เอาไหม
นี่ขนาดความยาว65
สมัคร
เซนครับ
ค่าสมัครก็สิบ่แพงหรอกบางใหญ่
70 เซนก็สิประมาณนี้เนาะ หมู่เขาเฮ็ด70ก็มีวะ70 75ก็
โอ้
อีกบ้อง
ยังมีเนาะ
แม่นครับ
นึงบ่
80ก็มีแล้ว
ฮะ
80ก็มีแล้วครับ
เฮ็ดบังยาวบังน้อยบ่
80
ทางอีสานใต้เพิ่น เขาเจ้าเฮ็ดมาก่อนเขาเจ้าเฮ็ดยาวแล้ว
โอ้ เฮาหัวแต่มาเข้า
มันก็มี อ้ายเพิ่นเก่งๆเพิ่นก็เฮ็ดบางยาวแล้วครับ
นี่จริงๆ80 เส้นเลย
เฮาหัวแต่มาเข้าวงการ <laughs> วันนี้ฮู้
ป๊าดสร้างเจ้าคือเฮ็ดไม้พายสะใจ ให้ว่ารองรับการกระแทกได้
กันไฟในตัว
กันไฟในตัวเลย แต่ว่ามันขาดเบิดบ่นี่
ปกป้องหาง ไปหมดแล้วช่วงกินมาได้ทั้งหมด
ขนาดเฮ็ดใหญ่ๆนี่ว่าติ
เนี่ย
บ่เหลือ
เพราะตอนนี้แค่นี้
ค่ะ
นี่มันไฟมันตูนถึกหางเลย คนเห็นคนหัวหลอกคนละ
เฮ็ดบ่คือหมู่ <laughs> เฮ็ดบ่คือกระเจ้า บางคนก็เจ้าก็บ่เฮ็ดจังซี่แล้วสูตรไผสูตรมันคือว่าแหละครับ
ก็บางคนเฮ็ดออกมาแค่นี้เอง
ค่ะ
กระดาษเหลี่ยมก็ ม้วนหนึงนี่ ม้วนใหญ่นี่
เราใส่
ติดได้เป็น10บั้งแล้วนี่
แม่นครับแม่น
ของเฮานี่ม้วนหนึงซุมนี้ติดได้2บั้งนี่
บังไง
บั้งใหญ่
บังไงได้สองบัง
ฮอดว่าซ้ำ โอ้
ดู ดูเบิ่งดู
เปียงครับเปียง
กินเขียด กินเขียดเข้าไป ลองบอกไหม
บางนี่อ้วนครับบางนี่
ครับ
โลเท่าไหร่เสีย
2 โลครับ
โอ้2 โล
แม่น
อืม
2 โลหนึ่งพู้นล่ะ มันไอ้หัวไฮดรอลิกใหม่แล้วก็ไอ้บ่ทันได้รู้จัก พู้นล่ะไปเอาหม้องเดียวกันพู้นล่ะ
อืม
<laughs> กับเสี่ยยาวพู้นล่ะ
แบ่งเต็มที่เลยครับ
มาฮอดก็มีบั้งไฟให้ล้างเลย
เอาพี่น้องมื้อนี้ซุปเปอร์ยาวสิ ล้างบั้งไฟน้อยครับ ครั้งแรกในชีวิตได้นี่บั้งน้อยครับนี่
มันใหม่มาให้ฟังเลย
เบิ่งว่ามันขึ้นได้ส่ำใด
สเต็ปเลยสเต็ป
สร้างงี้เพิ่นว่ามันเป็นสูตรปุ๋ยว่าซั่นครับ เป็นสูตรปุ๋ย แต่ว่าก็ถ่าน10 สลึงนี่แหละครับ สำหรับถ่าน10 สลึงก็ เฮาก็ปกติการล้างเฮาก็ บ่ได้นั่นพอเท่าใดดอกครับ ยอดแท่งแล้วมาครับเนี่ย
ครับ
แท่งไว้แล้วมายอด
แม่นอันแท่งเดี๋ยวเราเช็ดอีกทีนึงว่า ทำงานครับ
ทำอย่างนี้ พาเพื่อน้ำเอาน้ำเขาให้เราอยู่
เออหน้ามั้ง ครับพันผ่าไม่ก็ได้เดี๋ยวอันนี้ไม่
เดี๋ยวใหม่ธรรมดาเบิ่งยางเบิ่งยอดมันเขา
สองบังมือนี่สองบังสองหางทดสอบ บอกไหม
เกี่ยงไม่ร้อยดีเลยว่ะ
กรรมการบ่นี่ ถือกล้องนี่เป็นกรรมการบ่นี่
ผมเอาแบตไปให้ แต่ว่านดอกที่เดียว โอ้ตอนนี้หิวไม่เดิน
เที่ยสว่างตัวสีเขา อันที่
ที่ว่าถือกันนั่น
นั่งขาแล้วนั่นวะไอ้ตัวจีฮอน
ที่จอเขา
ที่เรียกเอาอัน วานแบตเอาอันนั้นแหละ
แบตตะวันล่ะ
แบตสว่านที่มัน นั่นขึ้นไปบางที ยกนี่มันกดปุ๊บปวดเลยนะ
เครื่องนี้จับเวลานำก่อน
เอาพี่น้อง
เครื่องนี้
บั้งไฟขนาด1 นิ้วครับผม ซุปเปอร์ยาวล่างบั้งแรกนะครับแต่ว่าก็บ่เฮาบ่รู้เนาะว่า เป็นสูตรปุ๋ยครับของ อาจารย์ เอ
อันนี้
ที่มาเรียนรู้วิชาบั้งไฟทอนนิ้วนำเพิ่นนะครับ ไปพัฒนา ต่อยอด อยู่ค่ายของเฮา เพราะว่าเฮาสิลดสเปค บั้งใหญ่ครับ <laughs> มันเปลืองทุนครับ <laughs> สิเล่นบั้งน้อย บั้งน้อยสนามจุดก็มีคือกันครับ อ้าว ทีมงานช่างเอครับผม
บวกซุปเปอร์ยาว
บวกซุปเปอร์ยาวครับ
ดักอยู่เนี่ย
จาก
ทดลองมือ
ค่ายเที่ยงทำทุเรียนครับ
บางทดลอง
บังทดลอง อ้าวขอให้ขึ้นสูงๆลงซ่าๆได้เวลาหลายๆครับ3 2 1ไป
งามขึ้นงาม
โอ้โห โอ้โหยัง โอ้เป็นลูกๆจังน้อยครับ
เขาข้อเป็นเป็นเกี่ยวหน่อย
โอ้ไปได้งามอยู่
เอาไปได้ดีด้วยล่ะ
เกี่ยวอยู่แล้ว
เอาแล้วครับ
โอ้
ควันจิตออกมาไปจาง
นอนอยู่นอนอยู่ บนเรือจากเลยเด้อ
ๆหายเหมือนเลยเห็นไหมครับ อืม
แม่นท้องกินแพ้ไปเบิดเลย
อืม
เอา
ท้องแพ้ลง ลงตรงจ้วง
บ่เห็นแล้ว
ประเภทน้ำหนักก็พอไคแหน่อยู่
ลักษณะคือบั้งไฟแตกแตกโป่งได้ขึ้นนี่
แม่น
มันแตกตรงมันบิดเทิง
โหแตก
ตรงไฟมันแตกตรงมันบิดนี่
แม่น
เออ
พุออก
โหมันแตก ได้เท่าใดแล้วเวลาจักนาทีแล้วเรา
มันตัดเราเครื่องนี่เดี๋ยวค่อยมารีเบิ่งใน
นี่มัน
นี่ จังค่อยดีเบิ่งในนี่เอา
ตาเป้าเห็นไปโอ
เห็นแล้วอยู่
โอ้
ตาเป่าเห็นแล้วแม่นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ผู้เบิ่งกล้องบ่เห็นติเดี๋ยวนี้
ว่ามันพูดอยู่ถอด
ผู้เบิ่งกล้องบ่เห็น
ฟ้องครับเนี่ยแต่ว่ากับ อันอยู่ดอก
ได้หลานเด้นอนแล้วเด้
มันทับมันแตกมาเลย
หมดแล้วหมดมือลงมา
ตามลงมา
เป๊ะ
เป๊ะลงไป ได้เท่าไหร่ครับ
150
ฮะ
บ่รู้เท่าไหร่
เดี๋ยวมาเบิ่งรีเบิ่งในนี่
ได้เพราะได้เท่าไหร่
แก้มือบังที่สองครับ
มันแตกของมันบวมมันบ่
แม่น
ท้องมัน
มันแตกได้ตอนเห็นผิดแล้วปุ๊
ตรงมันบิดนี่
อืม
ช่วงเขาข้อน่ะช่วงมันสิไล่กันออก
อืม มันอ้วนโพด กินเขียดเข้าไป
แก้ดี เมื่อกี้หูไฟอันซูมบ่ตรงคืน
มีบางแก้ครับ ได้
ไปเจ้าก็ยึดกันหมด
ไปอีกอ่ะ
นำราคาบางนี้เหมือนก็เจ้าเรียนกู
จ้า ไป บางวังหันมันได้2 นาที 32 วินาที บังนี้ค่ะ บังนี้เลี้ยวก็บังนั่นค่ะบังนั้นมัน อ้วน เสียบท่อจูดเลยค่ะ
บางนี้ล่างแก้มือครับ บางนี้เอาขึ้นเนียนๆครับ มือไหมครับ
เตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อม
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับบวกไหลเค้นค่ำครับ บังที่สอง ขึ้นสูงๆลงซาๆได้เวลาหลายๆครับ3 2 1ไป ไป ไปโอ้ทีดีเลยบาทนี้บ้าง
ปาโต บักงามเลยบาดนี้
จำดิบ
ได้ล่ะ
เนี่ยนี่ตรงๆเลย
พุ่นน่ะไปได้อีกเซ้ยพุ่นน่ะ โอ้
เขา
พี่น้อง
พ่อเผาแล้ว
เผาแล้วครับ
เป็นยังไงเสีย
วางได้เบาได้ครับ ลากไปหาวไปแล้วพี่น้องครับ
เอา เบิ่งนอกจออีกแล้ว
ระบบข้อสมบูรณ์ ความสูงบิน จำๆครับบังนี่ เรดาร์พูดวางได้
ติดควนมากครับผม
เห็นบ่
เห็นละควนมาน้ำ
เห็นตัวนี้บ่
ก็บ่ใหญ่ปานใดครับ
กล่องผมมันตัวใหญ่ เบาบ่เสีย
ก็หางวนกวน
วันยังว่าเบิดอยู่
แมนควบมันให้เหมือนมันก็ติดควนมากแต่มัน น่าจะไม่
มันเกิดไปอยู่บ่นั่น
ก็ถือว่าเบานะครับ
เกินตัวซ่า
งานตัวซ่าๆหมุนตีวงแคบๆต้อง มาทางขวาของกลุ่มควัน
โดยทั่วไปก็โอเคอยู่ครับน้ำหนัก
ครับ ไม่ใช่ว่าควันติดมาเรื่อยๆ
กันหายกันหาย
โอ้2 นาทีแล้ว
ควันติดมาเรื่อยๆ
120พลาดไปแล้ววะ
เออ2 นาที 8 วิ 9 วิละ
นี่ครับชนะลงนอนมา
โอ้นอนนิ่งดีว่ะ
โอ้เป็นได้ซ้ำบางใหญ่
นอนนิ่งเลยครับตอนนี้
หวงเลย
แมน
ปวดเอ็นข้อแล้ว ทางนี้
ตาเป้าเห็นไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเป้าเห็นแล้ว
เป้าเห็นถอด
ชัดเจน ไฟอยากลงจุ่ม ไฟอยากลง
อยู่เบาอยู่
นี่ น้อย
อากาศบ่อันนี้ติ
เห็นว่า นี่มันนิ่งๆวนแต่ว่ามันแบบลงมาจากจุดตรง
ไปอยู่ที่ไหน
นี่
หางจะขีดหางมัน
หางขีด
โอ้เด้นอนยิงอยู่แต่ว่า
มันบ่ต้องไปอยู่ค่ะ
ลงไวอยู่เด้ เนาะ
อ๋อนี่อยากลงอยากลงจมอยู่ บ่มันบ่ไอ้นี่ลมบ่คือมันอากาศมันบ่อันนี้
โอ้นะมาแล้ว
มันลงนิ่งโพดมันคือมันบ่หมุน มาบอกลางมาบอก
เอาสุดท้าย เตะลงไป
3 นาที 30
3 นาที30เท่ากับ
อืม
200
210เท่าไหร่ก่อน
210
210
เอ้ยเป็นบ่
ประมาณ3 นาที
215 ว่าไงวะ30 30ไปเลย30ซื่อๆ
30
ก็เป็น210
210
เดี๋ยวหาความเบาอีกต่อไป
น้ำโพนี่โอ้ถือว่าบินได้จำเราว่าหั่นน่ะ
อืมต้องเฮ็ด
จะหาความ
ตั้งแต่หาง
ติดกระดาษ
เบาไว้
มันต่างกันบ่กับบังแรก
อีกบ่
ฮะ
มัน
หางมันต่างกันบ่
แตกโค้งว่าไง
อันนั้นมันบางแรงมันแตก
แหม่มันไปบ่สุดดิ
โอ้ มันไปบ่สุดมันแตกก่อนเนาะ
อันนี้มันสุดดิ
นี่มันสุด ต้องอัดให้มันได้ประมาณนี้เนาะ
แม่ครับมันไงโพด
อืม
โอ้บังสองนี่ไปสุดนี่
จ้ะ
ได้สุดอยู่
เห็นบ่พ่อมันบ่ กระต่ายผม ว่าง่ายด่วนมันตกใจ
อืม
โอ้เหรียญบางหน่อยนี่
เห็นบ่
เปอร์เซ็นต์ลำดับเนี่ยมันบ่ค่อยมีเนาะ
บ่มี
เห็นบ่
แม่นถ้ามาตรวจเปลืองตรวจหยังออกเล็ดน้ำหยังออกน้ำออกหยังมันบ่คือไงเด้ไงนี่ ไม่ที่ไหนกับบึกบึกสิบึกก่อนเลย
อ๋อ
จังตั้งรักไหม